อ้าว สวัสดีครับ มาคุยกันหน่อยนะครับ หลังจากห่างหายไปนานนะครับ อ่า จะเริ่มยังไงดีนะครับ ผมจะเริ่มเกริ่นจากของ ไลน์แมนกันเลยครับผม ราคากลับมาแล้วนะครับ กลับมาต่ำตมอีกแล้วนะครับ ไลน์แมน โอ้โห ไม่อยากจะคิดเลยครับ คือคุณการันตีได้ดีมากครับ ว่าราคาถูกที่สุดแน่การันตีสำหรับผู้โดยสารนะครับ ราคา ไลน์แมน เรียกรถกับ ไลน์แมนผ่าน Eco ถูกที่สุด ถูกจริงครับ กลับมาแล้วตั้งแต่เมื่อวานช่วงบ่ายๆ เห็นราคาแล้วไม่กล้ากดรับงานเลยครับ ตอนช่วงเช้าอ่ะผมยังติดงานได้อยู่ สองงานอยู่ สามงานอยู่ อ่าครับ สองถึงสามงาน แต่มาช่วงบ่ายผมไม่กล้ากดเลยครับ สามสิบแปดบาท บวก สามสิบ บาท อันนี้ยัง อือหือ ถ้าไม่มีบวก สามสิบ บาทนะครับ ตายนะครับ ผมว่าไลน์แมนน่าจะอวสานได้ โอ้โห ราคารับ อ่า ไปส่งเท่ากับแก๊ปเลย แต่แก๊ปยังไม่เคยเห็นนะครับ เห็นต่ำสุดก็เท่าไหร่อ่ะ สามสิบเก้า เออ เท่าแก๊ปเลย แต่ระยะทางรู้สึกจะไกลกว่าด้วยนะครับ แก๊ปถ้าจะอยู่ที่ สามสิบ สามสิบเก้า ได้อะก็ หนึ่งถึงสอง โลเองครับ ส่ง แต่เมื่อกี้เห็น โอ้โห รับไกล ส่งไกล รับแถวลงในซอยโรงพยาบาลลานาครับ ขับเข้าไปลึกอยู่ แล้วก็ไปส่งแถวเซ็นทรัลน่ะ ได้ สามสิบแปด บาท บวก บวกโบนัส สามสิบ บาท โอ้โห ถ้าราคานี้มาจริงนี่แบบตายเลยนะครับ ถ้าแบบว่าไม่มีบวกโบนัส เดี๋ยวผมว่าอีกหน่อยก็จะไม่มีแล้วนะครับ บวกโบนัสก็เหลือ สามสิบแปด บาทนี่ผมคนหนึ่งแหละ ที่จะไม่ไหว ในราคาที่คุณปรับขึ้นในช่วงน้ำท่วมอ่ะ ผมว่าราคานั้นน่ะสมเหตุสมผลอยู่นะครับ ยังสมเหตุสมผลอยู่ก็ประมาณ ห้าสิบหกสิบ บาท สตาร์ทเริ่มต้นให้กับคนขับ ห้าสิบหกสิบ บาท มันถือว่าโอ้ว้าวเลย ไลน์แมนทำได้ถึงมากว้าว แต่ปรับมาเมื่อวานครับ วันนี้ผมไม่กดงานสักงานกับไลน์แมนเลยนะครับ กดไม่ไหวจริงครับ ให้ไปรับก็ไกลอยู่นะ แต่มันก็เป็นงานที่แบบว่า เออ ใครจะกดได้ก็ได้เราไม่ว่ากันนะครับ แต่ผมคนหนึ่งอะ ขนาดผมใช้รถไฟฟ้าผมยังว่าไม่คุ้มเลยนะครับ กับไลน์แมนในราคาที่แบบว่า กดทีมีหนาวอะ ไปรับประมาณ สอง โล โล สอง โล แล้วไปส่งอีก สามสี่ โล จ่ายให้ประมาณ อ่า ถ้าพูดถึงก็ตอนนี้ยังดีอยู่ จ่ายได้ หกสิบ บาทอยู่ แต่ก็มัน ถ้าพูดถึงถ้าไม่มีโบนัสอ่ะ คุณจะจ่ายให้แค่ สามสิบแปด บาทเหรอ โอ้ผมคนหนึ่งแล้วนะครับ ที่แบบว่าน่าจะไม่เปิดเลยครับ ถ้าหลังจากไม่มีโบนัสครับ แต่ตอนนี้ก็แทบจะกดไม่ไหวเหมือนกันจริง ๆ ครับ กดไม่ได้จริง ๆ เลย ทั้งๆที่เด้งมาแล้วอ่ะ ปล่อยให้เวลาหมดไปเลยครับ ไม่กล้ากด กดแล้วยกเลิกไม่ได้ ต้องโทรหา ต้องโทรหา call center ให้ยกเลิกให้ โอ้ยุ่งยากมาก งานแต่ละงานของอ่า ไลน์แมนตอนนี้ก็คือ ถ้ากดรับแล้วอ่ะไม่สามารถกดยกเลิกเองได้ ต้องให้ทางศูนย์เป็นคนกดยกเลิกให้เสียเวลาไหมครับ โคตรเสียเวลาเลยครับ เมื่อไหร่จะอัปเดตในส่วนนี้ด้วยเนาะ แต่ตอนนี้ก็รู้สึกหลังจากน้ำท่วมมาเพิ่งเมื่อวานแหละครับ เมื่อวานวันที่ สิบหก ตุลาครับ เริ่มปรับราคาลดลงมาแล้ว จากตอนแรกได้อ่าประมาณ แปดสิบเก้าสิบ บาท เจ็ดสิบแปดสิบ บาทอย่างเงี้ย ตอนนี้เหลือ หกสิบ แล้วนะครับ รวมโบนัสแล้วนะ เหลือ หกสิบ บาทไม่ไหวครับ ก็ผ่านไปก่อนนะครับ ก็เลยอยากอ่าระบายอารมณ์หน่อย <laughs> ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ